สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับผมสำหรับตัว รีวิวจักรยานนะครับ วันนี้เนี่ยเรามีของใหม่มาให้เล่นนะครับ มันก็คือ Backer V สี่ นะ Backer V สี่ ของใหม่มาสดๆร้อนๆเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวเนี้ย ที่เจ๋งมากมันเป็นเฟรม chromoly เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆเนอะว่ามันเจ๋งขนาดไหนนะครับ อ่ะอย่างแรกเลยเหมือนเดิมนะครับเรามาดูที่ล้อกันก่อนนะครับผมล้อตัวนี้เนี่ยมันเป็นล้อสิบหกนิ้วเนอะ แต่มันเป็นสิบหกนิ้วสามสี่เก้าเป็นล้อแบบเดียวกับบอมตันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาหายางเปลี่ยนก็ใช้ยางชนิดเดียวกับบอมตันเลยยางมันจะเป็นยี่สิบคูณหนึ่งสามทับแปดหรือพวกหนึ่งหนึ่งทับแปดพวกอ่า อะไรนะชวาเบ้โคแจกก็มีนะครับผมตัวนี้เนี่ยให้อ่าให้ยางเคนดะมานะครับ อ่ะ ดุมหน้าเป็นดุมร้อยนะครับขนาดหนึ่งร้อยเป็นดิสเบรกมาเรียบร้อยนะครับผมดิสเบรกน้ำมันเหมือนเดิมนะ นั่นแหละแล้วก็เป็น character ก็คือจะมีจมูก ซึ่งเป็นจมูกใส่พวกกระเป๋าชนิดเดียวบอมตันมาให้นะครับผม เฟรมเป็นเฟรม chromoly ทั้งหมดเป็นเฟรมกลมนะสวย อ่าถ้าเกิดดูเนี่ย คือใครจะชอบแนวเฟรมกลมๆเรียวๆดูสวยมากเลยครับ อาอารมณ์คล้ายๆกับ Boardwalk หน่อยๆเนอะตัวนี้แต่เป็นล้อสิบหกนิ้วนะครับเนี่ยถ้าเกิดสังเกตดูเป็นเฟรมกลม อ่านะครับ จานให้ห้าสิบหกฟันมาเรียบร้อยแล้วเป็นจานกระโหลกกวงด้วยนะครับบันไดก็พับได้นะครับผม มาดูหางหลังมันเท่มากเลยนะหางหลังเนี่ยมันจะโค้ง ลงมาลักษณะนี้มันจะโค้งลงมาจากกระโหลกนะครับ อ่าถ้าเกิดใครเคยเห็นตัวเฟรมของ เอฟ เอ็น Horn เนี่ยอาจจะพอคุ้นเคยกับตัวนี้บ้างนะครับผมมันจะเป็นตัว อ่าหางหลังที่มันลงมาอ่า เขาเรียกว่าไงนะมันจะเป็นแบบโค้งๆลงมาสวยๆนะครับอ่าเพื่อเขาเรียกว่ามันจะเพิ่ม ในเรื่องของดีไซน์ด้วยล่ะแล้วก็ความ stiff มันก็จะมาดีมากขึ้นนะครับผมสำหรับตัวเฟรม chromoly ที่มันจะบางคนบอกว่ามันจะนิ่มนะครับ อ่ะตัว ตีนผีให้ของเซนซ่ามานะครับจะเป็นเซนซ่าสิบ speed เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวขึ้นมาดูด้านบนกันบ้าง อ่ะด้านบนมือ อ่าปลอกแฮนด์ ปลอกแฮนด์ตัวเนี้ยผมว่าเขาให้มันนิ่มมากเลยนะสำหรับตัวนี้มันจับมันจับสบายมือมากเลยมีที่พักมือให้ด้วยสังเกตตรงที่พักมือนะ มันจะนิ่มมากเวลาปั่นเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างสบายพอสมควรเลยล่ะ อ่าตัว ชุดเบรกนะครับเป็นดิสเบรกน้ำมันนะครับผม ของ X-Spark นะครับผม แล้วก็ตัว shifter แน่นอนเป็น shifter สิบ speed ของ Sensah นะครับ จุดพับน่ะมาแนว Dahon เลยตัวนี้นิ่มมือแน่นอนนะครับจุดพับพวกนี้มาแบบค่อนข้างที่จะดีเลยสำหรับตัว Backer นะครับไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตาม ตัว จุดคอมันจะเป็นคอสองชั้นนะปรับระดับได้เดี๋ยวผมกางออกก่อนนี่ อ่าสมมติเราเอาลงหน่อยชึบ จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าเป็นคอสองชั้นปรับระดับได้ หลักอานก็เป็นหลักอาน ซี เอ็น ซี มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าเป็นหลักอาน ซี เอ็น ซี มาเรียบร้อยแล้วเบาะตัวนี้ค่อนข้างนิ่มนะสำหรับตัว Backer Backer เนี่ยส่วนใหญ่มาไม่ได้แบบให้เบาะนิ่มมากนักนะครับแต่ตัวนี้ค่อนข้างนิ่มนะครับผมนิ่มเลยล่ะนะครับ โดยรวมแล้วจุดพับกลางเป็นไง เออจุดพับกลางก็โอเคนะเป็นแบบแบบเดียวกับของ Dahon Boardwalk แหละจริงๆแล้ว <laughs> ก็โดยรวมแล้วค่อนข้างโอเคเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูเวลาพับนะว่าพับแล้วจะเป็นแนวไหนนะครับว่ามันจะ โอเคขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวดูกัน อ่ะเวลาพับแล้วมันก็เหลือเท่านี้แหละนะ อ่าค่อนข้างที่จะ พับได้ค่อนข้างแคบนะครับผมถือว่าแต่ว่าตัวเนี้ย ตัวเนี้ยรุ่นเนี้ยจะไม่ได้มีแม่เหล็กมาให้นะครับผมสำหรับตัว อ่าเขาเรียกว่าอะไรจักรยานพับ Backer เพราะว่า Backer เนี่ยรุ่นก่อนๆนี้จะมีแม่เหล็กมาให้ทุกคันแต่ตัวนี้จะไม่ได้มีมาให้นะครับ และอีกจุดหนึ่งที่สังเกตเห็นได้ชัด ไม่ ไม่ได้มีตัว ขาตั้งมาให้ นะครับ ยังยัง ถ้าเกิดเท่าที่ดูเนี่ย อาจจะติดขาตั้งตรงกลางตรงเนี้ยไม่ได้ เพราะว่ามันมีไอ้ตัวนี้ค้ำเอาไว้อยู่เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องไปติดตรงดุมล้อไอ้ตรงแกนปลดแทน แต่ว่าเดี๋ยวผมต้องหาขาตั้งที่มันจะใช้สลับตัวรุ่นพวกนี้ให้ได้ก่อนนะครับผมณวันเนี้ยอย่างที่ร้านยังไม่มีนะแต่ว่าเดี๋ยวมันก็คงต้องมีตามมานะครับสำหรับขาตั้งตัวพวกนี้ แต่เวลาวิธีการตั้งมันตั้งค่อนข้างที่จะง่ายคือเราสามารถที่จะแค่พับกลางเอาหลักอานลงแล้วก็ค้ำมันเอาไว้ได้เลยเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ไอ้ตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ต้องพับคอลงก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการตั้งนะครับ อ่ะ Backer ตัว Backer V สี่ ตัวนี้เฟรม chromoly นะครับ ชุดขับ สิบ speed เซนซ่านะครับ อ่า ตัวนี้มาสี่สีนะ มีสีเงิน สีดำ สีแดง แล้วก็สี อ่า สีส้ม สีส้มเนี่ยเป็น two-tone นะครับ สีส้มน้ำเงินนะครับ ถ้าเกิดชอบตัวไหนก็แวะมาคุยกันได้ก่อนที่ร้านนะครับผม มาดูตัวจริงกันได้ก่อน งานดีมากเลยนะ แล้วก็ราคา น่า ราคาเนี่ย ฟังแล้วจะอึ้ง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท Backer V สี่ เฟรม chromoly สิบ speed จานหน้า ห้าสิบหก ฟันกะโหลกกวง ดิสเบรกน้ำมัน มาแค่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดสนใจตัว Backer รุ่นนี้ แวะมาที่ร้านได้เลยครับ เดี๋ยวผมจัดให้นะครับผม อ่ะ ตอนนี้มาครบทุกสีนะ มีครบทุกสีเลย ชอบตัวไหนก็แวะมาคุยกันได้ อ่า เบอร์โทรที่ร้านนะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า เก้า หรือติดต่อทาง ไลน์ ไอ ดี นะครับ เป็น Bike Garden บี เค เค ต้องมี บี เค เค ด้วยนะครับ Bike Garden บี เค เค หรือติดต่อมาทักมาใน message ใน Facebook ก็ได้นะครับ ร้านอยู่ที่บางกรวยนะครับ ผมอยู่ในหมู่บ้านภาณุรังสีเลยนะครับ อยู่ที่บางกรวยนะครับ อ่า ลอง search คำว่า Bike Garden ใน Google Map ก็น่าจะเจอเลย น่าจะพามาให้ถึงที่ร้านได้เลยนะครับ ถ้าเกิดสนใจตัวนี้ก็แวะมาคุยก่อนได้ Backer V สี่ ขอบคุณมากครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ